สวัสดีครับ คลิปนี้ เห็นภาพด้านหลังผมแล้ว คุ้นๆกันไหมครับ ใครที่ติดตามผมมาก่อนแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าคืออะไร ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตาม Facebook อุ้มชาวลิตด้วยนะครับ มีสาระความรู้ดีๆ และความบันเทิงมาฝากเป็นประจำแน่นอน ส่วนภาพนี้ครับผมกำลังเอามายืนยันว่าการลงคลิป reel หรือคลิปสั้นใน Facebook เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านได้นะครับ ยอดเงินของผมอัพขึ้นมาเป็นหนึ่งเหรียญเมื่อวันที่เก้าตุลาคมนะครับแล้วก็ปรับมาเป็นสองเหรียญเมื่อวันที่สิบสี่ หกวัน แล้วหลังจากนั้นอีกสี่วันก็คือวันนี้สิบแปดตุลาคมหกห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสามเหรียญนะครับส่วนค่าโฆษณามาจากไหนเป็นค่าโฆษณาจาก Impression โฆษณานะครับซึ่งตรงนี้ผมกำลังหาความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบภายหลังถ้าหากรู้แล้วก็หลักๆก็น่าจะมาจากเรื่องของการ ยอดชมการกดไลค์กดแชร์อะไรพวกนี้แหละนะครับอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับรายได้ที่มาจากการที่สมาชิกผู้ติดตามเนี่ยสนับสนุนเป็นดาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยืนยันว่าคลิป reel สามารถสร้างรายได้ได้จริงและคลิปก่อนหน้านั้นผมก็เคยเอา statement มาให้ดูแล้วว่ามันมีใบ statement รับรองรายได้ของเราด้วยนี่คือการลงมือทำและขยันลง ขยันอัพขยันสร้างคอนเทนต์ขยันสร้างตัวตนโดยที่ไม่ต้องเสียเงินให้กับครูบาอาจารย์ที่ไหนไม่ต้องไปเสียเงินเสียเวลายิง ad ให้มันวุ่นวายขยันขยัน again again again